แม่หมู่เจ้า ข่อยมาเห็นบักอันนี้เพิ่น บักทับทิมเพิ่นมึงเนี่ย มันแตกสุกแล้วข่อยสิมาเด็ดไปกิน เพิ่นบอกให้ข่อยมาเด็ดเอาอยู่ อันหน่วยดีมันก็มีอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันแตกแล้วข่อยเสียดาย อุ้ยเด็ดจั่งใด เด็ดจั่งใดข่อยคือบ่ได้เอามีดมา เอาจั่งซี้ก่อนบ่ เอาจั่งซี้ก่อนพี่น้อง เอามาเบิ่งกันบ่อุ้ย บ้านเฮาซื้อเพิ่นกินเนาะนี่ เบิ่ง นั่งกินมันใต้ต้นนี่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขยับกล้องก่อนจักหน่อยก่อน เออ มานั่งกินใต้ต้นมันนี่ล่ะเบิ่งเนี่ย ป๊าด สีอย่างสวยเลย โอ้ แต่ว่าก็สิอยากเน่าจักหน่อยเด้อนี่เด้อ มันถูกฝนจ้ะ มันถูกฝน อันนี้มันถูกฝน ไปไว้ให้ไกล อืม เปรี้ยวๆหวานๆ คือว่าล่ะเนาะ ของเพิ่นบ่ได้บำรุงหยัง อืม รสชาติดีจ้ะ พันหน่วยแดงพุ่นเด้นี่เนาะ บ้านเฮาซื้อเพิ่นกินหน่วยหนึ่งก็หลายสิบบาทอยู่เด้ อยู่เมืองอันนี้ เขาเจ้ามีเก็บทุกบ้าน แซ่บจ้ะ เบิ่งแหน่ เบ้ย หน่วยบักใหญ่หนึ่งเด้นี่ โชคดีแต่มากินหน่วยสดๆมัน ข่อยมากรีกทุกปี ทุกปลายปี ข่อยก็สิมาทันฤดูกาลบักลูกพลับ แอปเปิล แล้วก็ทับทิมเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ สิมาทันทุกปี ปกติข่อยสิมายามเพิ่นทุกปีเนาะ พู้นน่ะ เจ้าเห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อมากินนำข่อย อืม อืม ของดีมีประโยชน์เด้อเนี่ย วิตามินหลายจ้ะ นั่งกินอยู่ใต้ต้นนั้น อืม เจ้าของเพิ่นแท้ๆเพิ่นก็บ่กินดอกจ้ะ เพิ่นมีหลายแล้วเพิ่นบ่อยาก ผู้เฮาบ่มีเนาะ เฮามาเห็นเฮาก็ เฮาก็ตื่นตาตื่นใจเด้ พู้นน่ะ ป๊าด อืม อืม มีเม็ดจักหน่อย มีเม็ดหลายแหน่จักหน่อย อืม อืม เฮ็ดเหี้ย อ้าย แซ่บอีหลีจ้ะ <coughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม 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 เอาอีกครึ่งหนึ่ง อืม ครึ่งหนึ่งที่เหลือเพิ่นเนี่ย เด็ดเอาก่อน บ่กะซั้นมันก็สิเน่าเพราะว่ามันแตกแล้ว มันแตกแล้วแหม เฮ็ดจั่งใดก็สิเอาได้หมู่เจ้าว่า โอ้ย เสียดายเด้ เอามาได้ครึ่งหนึ่งก่อน <laughs> เด็ดบ่ออก พู้น ป๊าด อืม ความอุดมสมบูรณ์บ้านเขาเจ้าเนาะ อากาศมันได้นำแหน่ อากาศมันดี อากาศดีดินดี อืม ข้อยสิกินเบิดผู้เดียวหน่วยหนึ่ง ลูกพลับก็แซ่บจ้ะ ลูกพลับก็หวานดี ถ้าบ่มีเม็ดนี่สิกินง่ายกว่านี้เนาะ อันนี้เราต้องคายเม็ดมันนำจ้ะ แซ่บ เอาอีกก่อนอันที่เหลือนี่เนี่ย เอามันแล้วก่อน <laughs> อันสุดท้ายแล้ว เบิ่งติล่ะ หน่วยมัน อ้วย มันก็บ่เน่าเด้พี่น้อง เห็นมันแตกๆจั่งซี้มันก็บ่เน่าเด้ มันเพิ่งแตกเนาะ มันแก่แรงแล้วมันเพิ่งแตก เพิ่นบ่เก็บแหม เพิ่นปล่อยให้มันแก่คาต้น อืม มาอยู่นี่ก็บ่มีเวียกหยังดอกพี่น้อง บ่ทันมีเวียกถือเป็นการพักผ่อนไปซะก่อน จนกว่าสิหาบ้านเช่าได้พู้นล่ะ หมู่ข้อยก็จั่งสิย้ายออก อืม เสียดาย อืม พู้นน่ะ อืม อืม สีมันงามงามจ้ะ ส่ำพอเพิ่นเอิ้นทับทิมเนาะ สีแดงทับทิม อยู่ทางนอร์เวย์ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ การใช้ชีวิตอยู่กรีซก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งจ้ะ ด้วยอากาศด้วยลักษณะประเทศเพิ่นมันแตกต่างกัน การใช้ชีวิตเราก็เลยสิเป็นคนละอย่างจ้ะ เบิ่งติล่ะนอร์เวย์จะบ่ได้นั่งใส่เสื้อแขนสั้นจั่งซี้เด้อหน้านี้นะ ตุลาพฤศจิกานี่หนาวพอแรงแล้ว อยู่นี่ยังมีแดดเดะ มีแดดออกแล้วก็ได้ใส่เสื้อแขนสั้นเดะ มา คำสุดท้าย อืม แซ่บๆนำกันจ้ะ ไว้เจอกันใหม่จ้า